ชมรมศิษย์เก่าหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร นำโดยพลเอกธันวาคมทิพย์จันทร์ ประธานชมรมและคณะนักศึกษา ได้จัดกิจกรรมฉายหนังรอบพิเศษครั้งที่ 2 ให้กับเด็กด้อยโอกาสจากชุมชนต่างๆ ในโครงการ รวมพลคนไม่มีโอกาสดูหนังครั้งที่ 2 ตอน CSR พาเฮฮากับมินเนี่ยนส์ณโรงภาพยนตร์ SF World Cinema Central World ในวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 2 หลังจากประสบความสำเร็จในการจัดงาน รวมพลคนไม่มีโอกาสดูหนังครั้งแรก เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กๆจากบ้านต่างๆ กว่า 500 คน ได้เข้าร่วมชมภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Minions 2015 ฟรี ชมรมศิษย์เก่าหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร มีภารกิจหลักคือ การสร้างกิจกรรมสังคมในหลากหลายรูปแบบ โดยจะจัดเป็นประจำทุกเดือน เพื่อเป็นการรวมตัวกันของเหล่าศิลปินดาราและสื่อมวลชน มาทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมร่วมกัน